สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสาวตั้งใจทำงานเกาหลี เจ็ด ปีส่งเงินจ้างให้ญาติสร้างบ้านกลับมาเจอเต็มๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจเป็นอย่างมากเมื่อสาวผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์เล่าประสบการณ์หลังเธอได้ตั้งใจทำงานที่เกาหลี เจ็ด ปีส่งเงินจ้างให้ญาติสร้างบ้านแต่พอกลับมาเจอทำเอาเธอพูดไม่ออกเลยทีเดียวโดยเธอเล่าว่าก่อนหน้านี้เธอทำงานอย่างหนักที่เกาหลีมากกว่า เจ็ด ปีเพื่อส่งเงินมาให้ญาติเพื่อสร้างบ้านให้เธอแต่สุดท้ายแล้วบ้านหลังงามที่เธอหวังนั้นก็ไม่เป็นอย่างที่คิดเพราะว่าบ้านนั้นก็สร้างไม่เสร็จมีเพียงโครงบ้านเท่านั้นประตูก็ยังไม่มีคนอื่นสามารถเข้าออกได้สบายๆเลยรอบๆบ้านก็มีแต่หญ้ารกเต็มไปหมดนอกจากนี้เธอยังเล่าอีกว่าบทเรียนแสนแพงอุตส่าห์ตั้งใจทำงานหนักอดออมเงินไว้สร้างฝันให้เป็นจริงกลับมาจากเกาหลีขอมีบ้านสักหลังไว้ซุกหัวนอนสุดท้ายต้องมานอนร้องไห้คืนแล้วคืนเล่าทุบอกชกตัวเองโง่นักเพราะความไว้ใจในคำว่าญาติจ้างญาติเราทำนี่แหละดีแล้วเขาคงทำให้เราดีแน่ๆแล้วเป็นยังไงโดยผู้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าร้องจนไม่เหลือน้ำตามันเป็นแบบนี้นี่เอง แฮชแท็ก คนไทยในเกาหลี แฮชแท็ก นักล่าเงินวอน แฮชแท็ก แม่ค้าอีฟ แฮชแท็ก สาวอุดรซึ่งจากสภาพที่เห็นด้านในนั้นก็เริ่มที่จะเสื่อมโทรมแล้วอย่างภาพที่เป็นฝ้าด้านบนนั้นมีเชื้อราและเริ่มที่จะหลุดออกมาแล้วในลักษณะนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากการที่โดนน้ำเวลาที่ฝนตกนั่นเองท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ